เด็กยุคใหม่อยากจัดฟันเลือกแบบไหนดีฉบับ สองพันยี่สิบห้า สามตัวเลือกที่เด็กยุคนี้เลือกกันมากที่สุด อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ จะเป็น brava นะคะ จัดฟันเร็วด้านในไม่ต้องรอนาน ฟันเข้าที่ไวกว่าด้วยเทคโนโลยีอิสระแบลาซี่ ไม่ต้องมาหาหมอบ่อย นัดน้อยกว่า ประหยัดเวลา ติดด้านในฟัน แทบจะมองไม่เห็นเลย คนอื่นไม่รู้ว่าจัดฟันอยู่ ทำความสะอาดง่ายกว่า ไม่ต้องใช้ยางรัดฟัน ลดโอกาสเกิดคราบสะสม จัดฟันใส Clear Aligner เนียนกริบไม่มีเหล็กให้เกะกะ ดูเป็นธรรมชาติ ถอดได้อิสระกับการกินและทำความสะอาด ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารติดเครื่องมือ ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ คาดการณ์ผลลัพธ์ได้เลย เห็นภาพก่อนจัดเสร็จ ไม่มีเหล็กมาเกี่ยวกับพุ้งแก้มให้รำคาญใจ แต่สำหรับคนที่จะจัดฟันด้วยวิธีนี้ต้องมีวินัยขั้นสุด เพราะว่าต้องใส่ให้ได้วันละ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ อันสุดท้ายเป็นแบบ traditional เลยก็คือจัดฟันเหล็กด้านนอก เปลี่ยนสียางได้ เพิ่มสีสันให้รอยยิ้ม คุ้มค่า ราคาเข้าถึงง่ายประหยัดกว่าแบบใส แล้วแบบไหนที่ใช่สำหรับคุณ brava สำหรับคนที่ต้องการจัดฟันเร็วไม่อยากให้ใครรู้ จัดฟันแบบใสสำหรับคนที่ต้องการอิสระในการถอดและความสบาย Braces หรือการจัดฟันแบบเหล็กสำหรับคนที่ต้องการจัดฟันแบบดั้งเดิมที่ราคาเข้าถึงง่าย ใครอยากรู้ว่าตัวเองเหมาะกับการจัดฟันแบบไหนเข้ามาปรึกษาหมอได้เลยนะคะ